นิเทศยี่สิบเอ็ดว่าด้วยสัมมาสมาธิ มีห้าสิบเอ็ดเรื่อง หมวดกว่าด้วยอุเทศวิภาคของสัมมาสมาธิ อุเทศแห่งสัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลายสัมมาสมาธิเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่าเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อนเข้าถึงจตุตถฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลายอันนี้เรากล่าวว่าสัมมาสมาธิ สมาธิภาวนามีประเภทสี่ ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่สี่อย่างอย่างไรเล่าสี่อย่างคือ ภิกษุทั้งหลายมีสมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ภิกษุทั้งหลายมีสมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลายมีสมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายมีสมาธิภาวนาอันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลายสงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลายเข้าถึงปฐมฌานประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลงเข้าถึงทุติยฌานเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในให้สมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่ อันหนึ่งเพราะความจางคลายไปแห่งปิติย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยความสุขด้วยนามกายชนิดที่พระอริยเจ้าทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้และเพราะละทุกข์เสียได้เพราะความดับไปแห่งโสมนัสและโทมนัสทั้งสองในกาลก่อนเข้าถึงจตุตถฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรม ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้กระทำไว้ในใจซึ่งอาโลกสัญญาอธิษฐานที่วาสัญญาว่า กลางวันฉันใดกลางคืนฉันนั้นกลางคืนฉันใดกลางวันฉันนั้น เธอมีจิตอันเปิดแล้วด้วยอาการอย่างนี้ไม่มีอะไรห่อหุ้มยังจิตที่มีแสงสว่างทั่วพร้อมให้เจริญอยู่ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้เวทนาเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่หรือดับไปก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ สัญญาเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่หรือดับไปก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ วิตกเกิดขึ้นหรือตั้งอยู่หรือดับไปก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกษุ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ภิกษุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะ นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายภิกษุในกรณีนี้มีปกติตามเห็นความตั้งขึ้นและเสื่อมไปในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าว่า รูปเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ความดับไปแห่งรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ความดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ความดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ความดับไปแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ความดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้วย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แลคือสมาธิภาวนาสี่อย่าง หมวดขอว่าด้วยลักษณะอุปมาของสัมมาสมาธิ ลักษณะแห่งสัมมาสมาธิชั้นเลิศห้าประการ ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะ ภิกษุทั้งหลายการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะนั้นเป็นอย่างไรเล่า หนึ่ง ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกษุเพราะสงัดจากกามและสงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่งซึ่งมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้น ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกนั้นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนนายช่างอาบก็ดีหรือลูกมือของเขาก็ดีเป็นคนฉลาดโรยผงที่ใช้สำหรับถูตัวในเวลาอาบน้ำลงในขันสำริดแล้วพรมน้ำหมักไว้ ครั้นเวลาเย็นก้อนผงออกยางเข้ากันซึมทั่วกันแล้วจับกันทั้งภายในภายนอกไม่ไหลหยดฉันใด ภิกษุทั้งหลายภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวก ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลายนี้คือการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะประการที่หนึ่ง สอง ภิกษุทั้งหลายข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองอันเป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายในนำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียวไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่วชุ่มรอบเต็มรอบด้วยปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัวที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ภิกษุทั้งหลายเปรียบเหมือนห้วงน้ำอันลึกมีน้ำพุ่งขึ้นไม่มีปากทางน้ำเข้าทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้แห่งห้วงน้ำนั้น และฝนก็ไม่ตกตามฤดูกาล แต่ขณะนั้นท่อน้ำเย็นพุ่งขึ้นจากห้วงน้ำนั้น ไหลทับไหลท่วมแผ่ทั่วเต็มไปหมดซึ่งห้วงน้ำนั่นเองด้วยน้ำอันเย็น ส่วนไหนๆของห้วงน้ำนั้นที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มีข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยปีติและสุข อันเกิดแต่สมาธิ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่ปิติและสุขอันเกิดแต่สมาธิไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้คือการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะประการที่สอง สาม ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะความจางคลายไปแห่งปีติ เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติสัมปชัญญะ เสวยสุขด้วยนามกาย จึงบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่า ผู้ได้บรรลุฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติอยู่เป็นสุข ดังนี้แล้วแลอยู่ เธอประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยสุขหาปีติมิได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่สุขหาปีติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนในหนองบัวอุบล หนองบัวปทุม หนองบัวบุญทริก มีดอกอุบล ดอกปทุม ดอกบุญทริก บางเหล่าที่เกิดอยู่ในน้ำ เจริญอยู่ในน้ำ ยังขึ้นไม่พ้นน้ำ จมอยู่ภายใต้ อันน้ำเลี้ยงไว้ ดอกบัวเหล่านั้นถูกน้ำเย็นแช่ชุ่ม ถูกต้องตั้งแต่ยอดตลอดราก ส่วนไหนๆของดอกบัวเหล่านั้นทั่วทั้งดอก ที่น้ำเย็นไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุประพรมกายนี้ทำให้ชุ่มทั่ว ชุ่มรอบ เต็มรอบ ด้วยสุขหาปีติมิได้ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอที่สุขหาปีติมิได้ไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้คือการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้า อันเป็นอริยะประการที่สาม สี่ ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ภิกษุเพราะละสุขและละทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่ อันไม่ทุกข์ไม่สุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ เธอนั้นนั่งแผ่ไปตลอดกายนี้ ด้วยใจอันบริสุทธิ์ผ่องใส ส่วนใดส่วนหนึ่งของกายเธอทั่วทั้งตัว ที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนชายคนหนึ่งนั่งคลุมตัวด้วยผ้าขาวตลอดศีรษะ ส่วนไหนๆในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ผ้าขาวไม่ถูกต้องแล้ว คือไม่คลุมแล้วมิได้มี ข้อนี้เป็นฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุนั่งแผ่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไปตลอดกายนี้ ส่วนใดส่วนหนึ่งในกายเธอทั่วทั้งตัวที่ใจอันบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ถูกต้องแล้วมิได้มี ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย นี้คือการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้า อันเป็นอริยะประการที่สี่ ห้า ภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอีก ปัจเจเวกขณะนิมิตเป็นสิ่งที่ภิกษุนั้นถือเอาแล้วด้วยดี กระทำในใจแล้วด้วยดี เข้าไปทรงไว้ดีแล้ว แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญาชัดเจน เปรียบเหมือนคนคนหนึ่ง เห็นคนอีกคนหนึ่ง หรือว่า เหมือนคนยืนเห็นคนนั่ง หรือว่า เหมือนคนนั่งเห็นคนนอน ฉันใดก็ฉันนั้น ที่ปัจเจเวกขณะนิมิต เป็นสิ่งที่ภิกษุนั้นถือเอาแล้วด้วยดี กระทำในใจแล้วด้วยดี เข้าไปทรงไว้ดีแล้ว แทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา ภิกษุทั้งหลาย นี้คือการเจริญสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้า อันเป็นอริยะประการที่ห้า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะ อันภิกษุเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ภิกษุย่อมน้อมจิตไปเพื่อกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมใดๆที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งอยู่ ในธรรมอันควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆนั่นแหละ เธอนั้นย่อมรู้ถึงซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในเมื่ออายตนะยังมีอยู่ยังมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนหม้อน้ำมีหูจับ ตั้งอยู่บนเชิงรอง เต็มด้วยน้ำเสมอขอบปากกาดื่มได้ บุรุษมีกำลังจับหม้อน้ำนั้นหมุนไปทางใดๆ น้ำย่อมกระชอกไปทางนั้นๆมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะ อันภิกษุเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ภิกษุย่อมน้อมจิตไปเพื่อกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมใดๆที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งอยู่ ในธรรมอันควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆนั่นแหละ เธอนั้นย่อมรู้ถึงซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในเมื่ออายตนะยังมีอยู่ยังมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย หรือเปรียบเหมือนสระโบกขรณีสี่เหลี่ยม กั้นไว้ด้วยขอบคัน เต็มด้วยน้ำเสมอขอบปากกาดื่มได้ มีบุรุษผู้มีกำลังมาเจาะขอบคันที่ใดๆ น้ำย่อมไหลออกมาโดยที่นั้นๆมิใช่หรือ อย่างนั้นพระเจ้าข้า ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น ที่เมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะ อันภิกษุเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ภิกษุย่อมน้อมจิตไปเพื่อกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งธรรมใดๆที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งอยู่ ในธรรมอันควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆนั่นแหละ เธอนั้นย่อมรู้ถึงซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยาน ในเมื่ออายตนะยังมีอยู่ยังมีอยู่ ภิกษุทั้งหลายหรือเปรียบเหมือนรถเทียมด้วยม้าอาชาในที่ฝึกดีแล้วผูกเครื่องผูกครบถ้วนแล้วเป็นรถที่จอดอยู่ที่หนทางสี่แพร่ง มีภูมิภาคอันดีสารถีผู้เชี่ยวชาญในการฝึกม้าเป็นชั้นอาจารย์ขยันขันแข็งขึ้นสู่รถนั้นแล้วจับเชือกด้วยมือซ้ายจับประตักด้วยมือขวาเพียงแต่ยกประตักขึ้นเป็นสัญญาณก็สามารถให้ม้าพารถไปข้างหน้าหรือให้ถอยกลับไปข้างหลังได้ตามที่ตนปรารถนานี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกันคือเมื่อสัมมาสมาธิที่ประกอบด้วยองค์ห้าอันเป็นอริยะอันภิกษุเจริญกระทำให้มากแล้วอย่างนี้ ภิกษุย่อมน้อมจิตไปเพื่อกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งซึ่งธรรมใดๆที่ควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งอยู่ ในธรรมอันควรกระทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นๆนั่นแหละ เธอนั้นย่อมรู้ถึงซึ่งความสามารถทำได้จนเป็นสักขีพยานในเมื่ออายตนะยังมีอยู่ยังมีอยู่ อริยสัมมาสมาธิมีบริขารเจ็ด ภิกษุทั้งหลายเราจะแสดงอริยสัมมาสมาธิที่มีที่ตั้งอาศัยที่มีบริขารเธอจงฟังซึ่งธรรมนั้นจงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์เราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลายอริยสัมมาสมาธิที่มีที่ตั้งอาศัยที่มีบริขารเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลายองค์แห่งมรรคเหล่านี้คือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติเหล่าใดอันเป็นองค์เจ็ดประการที่แวดล้อมเอกคตาจิตอยู่ เอกคตาจิตชนิดนี้เราเรียกว่าเป็นอริยสัมมาสมาธิที่มีที่ตั้งอาศัยดังนี้บ้าง ที่มีบริขารดังนี้บ้าง การทำหน้าที่สัมพันธ์กันของบริขารเจ็ด หนึ่ง กลุ่มสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายในบรรดาองค์เจ็ดแห่งอริยสัมมาสมาธินั้นสัมมาทิฏฐิเป็นธรรมนำหน้า นำหน้าอย่างไรเล่า คือเขารู้มิจฉาทิฏฐิว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิ รู้สัมมาทิฏฐิว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ ความรู้ของเขานั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลายมิจฉาทิฏฐินั้นเป็นอย่างไรเล่า นั้นคือทิฏฐิที่เห็นว่าทานที่ให้แล้วไม่มีผล ยันที่บูชาแล้วไม่มีผล การบูชาที่บูชาแล้วไม่มีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกอื่นไม่มี มารดาไม่มี บิดาไม่มี โอปปาติกะสัตว์ไม่มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็ไม่มีอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือมิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม้สัมมาทิฏฐิว่ามีอยู่สองชนิด คือสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนัก ก็มีอยู่ สัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพานก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนัก นั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือสัมมาทิฏฐิที่ว่า ทานที่ให้แล้วมีผล ยันที่บูชาแล้วมีผล การบูชาที่บูชาแล้วมีผล ผลวิบากแห่งกรรมที่สัตว์ทำดีทำชั่วมี โลกนี้มี โลกอื่นมี มารดามี บิดามี โอปปาติกะสัตว์มี สมณพราหมณ์ที่ไปแล้วปฏิบัติแล้วโดยชอบ ถึงกับกระทำให้แจ้งโลกนี้และโลกอื่น ด้วยปัญญาโดยชอบเอง แล้วประกาศให้ผู้อื่นรู้ก็มีอยู่ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสัมมาทิฏฐิที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนัก ภิกษุทั้งหลาย สัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพาน นั้นเป็นอย่างไรเล่า นั่นคือสัมมาทิฏฐิที่ได้แก่ ปัญญา ปัญญินทรีย์ ปัญญาภละ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ สัมมาทิฏฐิที่เป็นองค์แห่งมรรค ของผู้มีอริยจิต ของผู้มีอนาสวะจิต ของผู้เป็นอริยมรรคสมังคี ผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรคใดแล ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสัมมาทิฏฐิอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพาน เขานั้นเพียรพยายามเพื่อละเสียซึ่งมิจฉาทิฏฐิ ทำสัมมาทิฏฐิให้ถึงพร้อม การกระทำของเขานั้นเป็นสัมมาวายามะ เขามีสติละเสียซึ่งมิจฉาทิฏฐิ มีสติทำสัมมาทิฏฐิให้ถึงพร้อมแล้วแลอยู่ สติของเขานั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่า ธรรมสามอย่างนั้นย่อมติดตามแวดล้อมซึ่งสัมมาทิฏฐิ สามอย่างนั้นได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สอง กลุ่มสัมมาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลาย ในบรรดาองค์เจ็ดแห่งอริยสัมมาสมาธินั้น สัมมาทิฏฐิเป็นธรรมนำหน้า นำหน้าอย่างไร คือเขารู้มิจฉาสังกัปปะว่าเป็นมิจฉาสังกัปปะ รู้สัมมาสังกัปปะว่าเป็นสัมมาสังกัปปะ ความรู้ของเขานั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย มิจฉาสังกัปปะเป็นอย่างไรเล่า กามสังกัปปะ พยาปาทสังกัปปะ วิหิงสาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือมิจฉาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม้สัมมาสังกัปปะว่ามีอยู่สองชนิด คือสัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนักก็มีอยู่ สัมมาสังกัปปะอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพานก็มีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนัก นั้นเป็นอย่างไรเล่า นั้นคือเนกขมมะสังกัปปะ อพยาปาทสังกัปปะ อวิหิงสาสังกัปปะ ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสัมมาสังกัปปะที่ยังเป็นไปด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีผลเนื่องอยู่กับของหนัก ภิกษุทั้งหลาย สัมมาสังกัปปะอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพาน นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ธรรมคือความตรึก ความตรอง ความดำริ ความคิดแน่วแน่ ความคิดแน่วแน่ถึงที่สุด การงอกงามแห่งความคิดถึงที่สุดของจิต และเจตสิกธรรม เครื่องปรุงแต่งการพูดจา ของผู้มีอริยจิต ของผู้มีอนาสวะจิต ของผู้เป็นอริยมัคคสมังคี ผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรคใดแล ภิกษุทั้งหลาย นี้คือสัมมาสังกัปปะอันเป็นอริยะ ไม่เป็นไปด้วยอาสวะ นำขึ้นสู่ระดับเหนือโลก เป็นองค์ประกอบแห่งหนทางเพื่อนิพพาน เขานั้นเพียรพยายามเพื่อละเสียซึ่งมิจฉาสังกัปปะ เพื่อทำสัมมาสังกัปปะให้ถึงพร้อม ความเพียรพยายามของเขานั้นเป็นสัมมาวายามะ เขามีสติละเสียซึ่งมิจฉาสังกัปปะ มีสติทำสัมมาสังกัปปะให้ถึงพร้อมแล้วแลอยู่ สติของเขานั้นเป็นสัมมาสติ ด้วยอาการอย่างนี้เป็นอันว่า ธรรมสามอย่างนั้นย่อมติดตามแวดล้อมซึ่งสัมมาสังกัปปะ สามอย่างนั้นได้แก่ สัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ สัมมาสติ